เสือใบ ขุนโจรชื่อกระฉ่อนแห่งเมืองสุพรรณเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแสดงความจำนงขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสที่จะเสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อขอแสดงความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ช่วยให้รอดชีวิตจากโทษประหาร เผยชีวิตตนกำลังเดินเข้าสู่ตะแลงแกงแต่เหมือนปาฏิหาริย์เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมีพระประสูติการเลยได้รับอภัยโทษจนเหลือจำคุกตลอดชีวิตจนต่อมาได้รับการอภัยโทษเรื่อยมาจนพ้นโทษ ตำนานชีวิต สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เสือใบถวายพระกริ่งพระบรมจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีราษฎรชาวสุพรรณบุรีเป็นชายวัย หกสิบ ปีรูปร่างแข็งแรงล่ำสันขอเข้าพบนายจรินทร์ กาญจโนมัยผู้ว่าราชการจังหวัดโดยแจ้งว่าตนชื่อนายวันสะอาดดีจะขอโอกาสในการเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวโรกาสจะเสด็จในพิธีตัดลูกนิมิตวัดสุวรรณภูมิในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ โดยในวันสะอาดดีผู้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผู้นี้แท้จริงเป็นที่ทราบและรู้จักกันดีในหมู่ข้าราชการและชาวบ้านทั่วไปในชื่อของเสือใบหรือสุภาพบุรุษเสือใบหรือนายใบแก้วตาอดีตนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ปล้นฆ่าชื่อกระชอนในหลายจังหวัดภาคกลางอยู่ในกลุ่มของเสือฝ้ายเสือดำเสือมเหศวรนับเป็นสี่เสือเมืองสุพรรณที่ท้ายที่สุดถูกจับส่งฟ้องศาลต้องใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ในเรือนจำบางขวางด้วยคำพิพากษาประหารชีวิต โดยเสือใบแจ้งให้นายจรินทราบว่าเท่าที่ตัวเองมีชีวิตรอดได้จากโทษประหารก็เนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งมีพระราชสมภพก่อนวันที่ตัวเองจะถูกนำเข้าหลักประหารเพียงสามวันและจากพระบารมีคุณดังกล่าวเหล่านักโทษประหารเลยได้ลดโทษเหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต เสือใบยังเล่าต่อว่าขณะที่ถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตแม้ตนได้ไปเยี่ยมร้องไห้ฟูมฟายตนเองก็คิดว่าคงได้ชดใช้กรรมที่ปล้นฆ่าผู้คนเป็นจำนวนมากเสียทีแต่โดยไม่คาดฝันเมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมีพระราชสมภพเลยกลายเป็นปาฏิหาริย์ให้ตนเองรอดชีวิตมาได้ตลอดเวลาใช้ชีวิตอยู่ในบางขวาง สิบเจ็ด ปีได้ประพฤติตัวดีเคยช่วยชีวิตผู้คุมที่ถูกนักโทษรุมแทงจนได้รับบาดเจ็บได้รับอภัยโทษในวาระมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสองครั้งจนได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหก เสือใบซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวได้ซักถามด้วยได้เล่าว่าตนได้คำนึงถึงสภาพความเป็นเสือปล้นในอดีตและตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำก็ถูกกล่อมเกลาให้เห็นบาปบุญคุณโทษแล้วเมื่อออกจากเรือนจำก็ตั้งใจประกอบอาชีพสุจริตที่บ้านเกิดแต่เกรงปัญหาจะถูกเจ้าหน้าที่เพ่งเล็งเลยไปหาพลตำรวจโทประชาบุรณธนิตบอกถึงความตั้งใจจริงในการจะใช้ชีวิตเป็นพลเมืองดีพลตำรวจโทประชาจึงเขียนหนังสือส่งไปถึงพลตำรวจตรีเลื่อนปันทรนนทกะผู้บังคับการตำรวจภูธรเจ็ดท้ายที่สุดเรื่องก็ถึงพันตำรวจเอกประวัติขนุนทองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีในสมัยนั้นจนเมื่อได้คำรับรองจึงไปกราบพ่อแม่เราเริ่มใช้ชีวิตชาวนาเต็มตัว ตอนนี้ผมได้ข้าวปีละสามสิบเกวียนก็พอได้อาศัยอยู่เสือใบว่า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากความประพฤติที่สุจริตนับตั้งแต่พ้นเรือนจำบางขวางมาเป็นที่รู้กันดีนายจรินทร์ กาญจโนมัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณจึงชี้แจงว่ายินดีที่ได้เห็นเสือปล้นในอดีตกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีประกอบสัมมาอาชีพและการแสดงเจตจำนงเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพื่อแสดงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นเรื่องดีจะขอให้การสนับสนุน ทางด้านพลตำรวจตรีคุณพันธลักษณ์ราชเดชอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปดได้เล่าถึงอิทธิพลของเสือร้ายในภาคกลางในอดีตในยุคสมัยที่ท่านเคยได้มารับราชการในภาคกลางว่ายุคนั้นเสือที่ดังที่สุดก็คือก๊กเสือฝ้ายเมืองสุพรรณโดยมีเหล่าเสือร้ายระดับแนวหน้าร่วมก๊กก็คือเสือใบเสือดำและเสือมเหศวรยังมีสมุนใหญ่น้อยอีกร่วมร้อยคนนอกจากนั้นยังมีเสือเกลี่ยสามเอกที่มีสมุนถึงหกสิบคนเสือพลอยปากน้ำเมืองสุพรรณอยู่สามชุกมีสมุนอีกสามสิบห้าคนเสือพวกนี้มีอิทธิพลในเขตจังหวัดภาคกลางตั้งแต่สุพรรณบุรีชัยนาทอ่างทองอุทัยธานีไปจนสิงห์บุรีโดยเฉพาะชัยนาทนั้นก็ยังมีก๊กเสือร้ายอีกหลายก๊กถึงขนาดที่กรมตำรวจในสมัยพลตำรวจเอกหลวงอดุลเดชจรัสเป็นอธิบดีต้องตั้งกองปราบพิเศษขึ้นทำหน้าที่ปราบปรามเสือร้ายเหล่านี้เป็นการเฉพาะโดยมีพันตำรวจเอกสวัสดิ์กันเกตเป็นหัวหน้าและมีพันตำรวจตรีคุณพันธลักษณ์ราชเดชซึ่งตอนนั้นรับราชการเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทเป็นรองหัวหน้าในทีมประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณาครเป็นผบร้อยหนึ่งร้อยตำรวจโทใจบุญยเกียรติเป็นผบร้อยสองร้อยตำรวจโทเสริมรักศักดิ์รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผบร้อยสามและร้อยตำรวจโทจิตลีลายุทธเป็นผบร้อยสี่ การปราบปรามเหล่าเสือร้ายในภาคกลางต้องใช้เวลาทั้งสิ้นถึงสามปีกระทั่งเสือฝ้ายได้รับการร้องขอจากตำรวจสมัยพระรามอินทราเป็นอธิบดีกรมตำรวจให้ช่วยกันปราบเสือก๊กอื่นๆรวมทั้งก๊กเสือดำด้วยแต่ท้ายที่สุดเสือฝ้ายก็ถูกหลอกไปติดกับเจ้าหน้าที่ก่อนถูกยิงเสียชีวิตจากนั้นพรรคพวกเสือฝ้ายต่างก็ถูกจับกุมตัวบ้างและเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่บ้าง เวลาต่อมาผู้สื่อข่าวไทยรัฐได้เข้าพบนายวันสะอาดดีหรือเสือใบอดีตเสือร้ายในอดีตที่ฟาร์มกุ้งที่บ้านสุดหมู่เจ็ดตำบลไผ่กองดินอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเสือใบเผยว่าตนเองนั้นเป็นบุตรนางแบนและนาง โดยเสือใบโดยเสือใบได้เล่าอดีตให้ผู้สื่อข่าวฟังอย่างละเอียดว่าตนเป็นบุตรนายแบนและนางโผเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในปัจจุบันนี้อายุ หกสิบสาม ปีเป็นบุตรคนที่สี่จากจำนวนเจ็ดคน หลังจับได้ใบดำไม่ต้องเกณฑ์ทหารก็เริ่มออกเที่ยวหลังว่างงานจากนาช่วงนั้นอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปีเป็นหนุ่มกลัดมันจึงเที่ยวไปทั่ว ต่อมาบ้านญาติถูกขโมยขึ้นบ่อยจนสืบรู้ว่าเป็นใครจึงไปบ้านขโมยเพื่อจะไปต่อว่าปรากฏคนร้ายไหวตัวคว้าปืนจะยิงเข้าใส่ความที่ตนเป็นคนจริงจึงเอาปืนที่ถือติดมือไปเป็นปืนลูกซองยาวยิงใส่ไปก่อนถูกเข้าหน้าอกคนร้ายอย่างจังหงายท้องตกบ้านไป ทำไงได้ล่ะครับเมื่อยิงเขาตายไปเรื่องก็ชักบานปลายไปกันใหญ่ผมก็เลยเดินไปคว้าปืนคนร้ายแล้วเผ่นเลยครับตอนแรกคิดจะมอบตัวแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองส่วนมากมักซ้อมผู้ต้องหาเป็นประจำผมเลยเตลิดเปิดเปิงกลายเป็นโจรไปในที่สุดครับ เสือใบเล่าเรื่องราวชีวิตหนหลังด้วยความแช่มชื่นสลับเสียงหัวเราะและคนอารมณ์ดีหลังจากที่เตลิดไปเป็นโจรก็เข้าไปอยู่ชุมโจรเสือฝ้ายมีลูกน้องในชุมประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนอยู่ได้สักพักก็แยกตัวออกมาเนื่องจากลูกน้องเสือฝ้ายนั้นบางคนทำตัวไม่ดีโดยเฉพาะแอบลักเอาพระที่คล้องคอของตนเองไป เมื่อออกมาเผชิญโลกด้วยตัวเองในฐานะหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากกก็พาลูกน้องออกอาละวาดหากินย่านสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีและอยุธยาในบางครั้งแต่ไม่เคยหากินในสุพรรณบุรีบ้านเกิด ขณะนั้นมีลูกน้องประมาณยี่สิบคนแรกๆก็ปล้นชาวบ้านแต่ปรากฏได้เงินน้อยมากเพราะชาวบ้านยากจนจึงหันไปปล้นบรรดาพ่อค้าคหบดีแต่เลือกเอาส่วนมากที่เป็นพวกรีดนาทาเล้นเมื่อปล้นได้เท่าไหร่ก็เอามาแบ่งปันกับลูกน้องแล้วเอาไปแจกชาวบ้านที่ยากจน สำหรับใบจำนองที่นาเมื่อได้มาก็เผาหรือไม่ก็ฉีกทิ้งเป็นการช่วยชาวนาที่เอาที่นาไปจำนองกับพวกพ่อค้าหน้าเลือดในทางอ้อม ช่วงหนึ่งของการเป็นชีวิตเสือนั้นเสือใบได้เปิดเผยถึงคราวเข้าปล้นว่าบางคราวมีการปะทะยิงกันหูดับตับแตกเมื่อแรกใช้ปืนลูกซองต่อมาไปปล้นรถขนอาวุธทหารญี่ปุ่นเขาก็ได้ปืนทอมสันมาใช้เรียกว่ามีเหลือใช้เลยก็ว่าได้เพราะได้มาหลายสิบกระบอกจากนั้นอาวุธคู่มือก็กลายเป็นทอมสันออกปล้นดะไปใครสู้ก็ตายใครไม่สู้ก็รอดผู้สื่อข่าวถามว่าเคยเจอกับตำรวจจังๆบ้างหรือไม่เสือใบเผยว่าเคยครับตอนนั้นผมไปยังจังหวัดหนึ่งเพื่อไปดูลาดเลาปรากฏหลังจากไปเช่าโรงแรมนอนลงมาที่ร้านอาหารข้างล่างเดินเข้าไปปะหน้าผู้กำกับคนหนึ่งผมจำชื่อจริงแกไม่ได้ทราบแต่ชื่อผู้กำกับเล็กแกนั่งตัวแข็งเลยครับไอ้ผมก็สะดุ้งเฮือกเหมือนกันเอาละสิทีนี้จะทำยังไงต่างก็มองหน้ากันไปมาประมาณเกือบสิบนาทีเห็นจะได้ผมค่อยๆลุกเดินถอยหลังออกจากร้านไป โดยต่างฝ่ายต่างจ้องหน้ากันผมคิดว่าถ้าผู้กำกับเล็กแกชักปืนผมยิงแน่ตัวต่อตัวครับต่างคนก็ต่างไม่กล้าไอ้เรื่องยิงตำรวจผมไม่เอาครับเพราะยิงตายไปคนมันมากันเป็นร้อยไม่ไหว ท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเอง เสือใบเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังถึงชีวิตปล้นอีกตอนหนึ่งที่เป็นตอนที่ติดตาตรึงใจมากเสือใบเล่าว่าคราวนั้นเขาปลอมตัวเป็นตำรวจสันติบาลกับลูกน้องเพราะสืบทราบมาว่าบริษัทเกาธงกงสีบริษัทรับซื้อพืชไร่ย่านหัวลำโพงกำลังจะขนเงินจำนวน สี่แสน บาทเศษเดินทางด้วยรถไฟ ตนกับลูกน้องจึงไปขึ้นรถไฟที่สถานีสามเสนแล้วให้ลูกน้องอีกคนขี่รถจักรยานยนต์มีพ่วงข้างไปคอยที่สถานีรถไฟบางเขน ครับพอใกล้สถานีผมก็แสดงตัวเข้าไปคุยกับไอ้คนที่คุมเงินมาแล้วแจ้งข้อหามันว่ามีธนบัตรปลอมและเอกสารปลอมอยู่ในกระเป๋าเงินจะขอค้นมันทีนี้พรรคพวกที่มากับมันด้วยก็เอะอะโวยวายผมก็เห็นท่าไม่ดีเลยคว้ากุญแจมือมับสับเขาให้ไอ้คนคุมเงินโดนสับไอ้พวกคนอื่นก็เลยหลบหน้าไม่กล้าโวยพอเข้าบางเขนผมก็ลากไอ้คนคุมเงินลงมาจากนั้นก็ขับรถที่พวกรอพาไปรังสิตยิงมันทิ้งเลยแล้วก็ขนเงินไปบ้านเพื่อนที่ย่านสะพานแดงทีนี้ไอ้เพื่อนมันหักหลังผมมันแอบไปแจ้งตำรวจสันติบาลยกกำลังมาล้อมเต็มบ้านเลยผมก็เอากระเป๋าเงินซ่อนแล้วชวนลูกน้องเดินสวนตำรวจออกมาเฉยๆโดยที่ตำรวจไม่รู้แล้วยืนดูตำรวจค้นบ้านอีกทีพอตำรวจยกขบวนกลับเพราะไม่เจอตัวผมและของผมก็เขียนจดหมายให้เด็กเข้าไปเอากระเป๋าเงินโดยกำชับกับเด็กว่าถ้าเจอตำรวจให้ยัดเงินให้ไปแล้วเอากระเป๋าเงินมาให้ได้แล้วก็จริงดังคาดครับเพราะตำรวจก็หิวเงินมันคว้าเงินในกระเป๋าไป หกพัน กว่าส่วนผมก็ได้มา สี่แสน เศษสบายไปแต่ผมก็มาเกมเพราะฝีมือพันตำรวจตรีประชายศในตอนนั้นนะครับแกตามผมไปถึงกาฬสินธุ์นู่นวางแผนให้มีการชกต่อยกันข้างโรงพักผมเห็นผมก็ชอบดูสิไปดูแผลบเดียวมีคนมากดคอเอาปืนจี้ผมก็สู้จนตำรวจหงายท้องไปคนแต่ที่สุดผมก็ถูกจับใส่กุญแจมือล่ามคอด้วยโซ่นี่พาเข้ากรุงเทพแล้วศาลก็ตัดสินประหารชีวิตแต่ก็ด้วยพระบารมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งทรงมีพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ผมเลยได้รับอภัยโทษจากประหารเป็นจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็ได้รับอภัยโทษอีก สามสี่ ครั้งจนได้เป็นผู้ช่วยผู้คุมประกอบคุณงามความดีจนได้รับการปลดปล่อยเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหก แล้วก็หาอาชีพสุจริตจนปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ที่ฟาร์มกุ้งนี่อดีตเสือใบผู้มีอายุ หกสิบสาม ปีมีบุตรสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งและมีภรรยาอยู่ที่บ้านบอกว่าขณะนี้เขาได้รับใช้พระพุทธศาสนาโดยเป็นมัคคนายกดูแลผลประโยชน์ให้วัดในตำบลไผ่กองดินถึงสองวัดด้วยกัน เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องราวชีวิตเสือใบที่กลายไปเป็นนิยายในชุดเสือใบเสือดำจากปลายปากกาของปออินทรปริตโดยเป็นหนังสือที่ขายดีมากในยุคนั้นว่ารู้สึกเป็นอย่างไรเสือใบตอบว่าเรื่องนี้มันยาวครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆปออินทรปริตแกมาได้ข้อมูลจากผมถึงชุมโจรเลยโดยมีคนมาติดต่อขอพบผมจากนั้นก็คุยกันแล้วก็เอาเรื่องราวทั้งหมดนี่แหละตลอดจนประวัติทั้งประวัติผมแล้วก็ประวัติเสือดำประวัติมเหศวรบ้างจริงบ้างโกหกบ้างบางครั้งเวลาผมจะเข้าปล้นว่างๆยังอ่านเรื่องผมเองจากหนังสือเขาเลยมันก็ดีเหมือนกันครับแก้เหงาได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโจรในปัจจุบันนี้ก็ได้รับคำตอบว่าเดี๋ยวนี้โจรมันกระจอกไม่มีสัจจะฆ่าคนเป็นว่าเล่นเจ้าทุกข์เขาไม่สู้ยังไปยิงเขาตายอย่างนี้สมัยก่อนเขาไม่ทำกัน เวลาต่อมา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีมีนายจรินทร์ กาญจโนมัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและข้าราชการเฝ้ารับเสด็จที่สนามกีฬาจากนั้นนายจรินทร์ กาญจโนมัยได้เบิกตัวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็เสด็จมาทรงตัดลูกนิมิตที่วัดสุวรรณภูมิอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเจ้าคุณพระเทพวุฒาจารย์เจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีรอรับเสด็จอยู่ในพระอุโบสถพร้อมด้วยพระเถระผู้ใหญ่ หลังจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จถึงพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทรงตัดลูกนิมิตลูกเอกในพระอุโบสถเสร็จแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมอบเหรียญที่ระลึกให้กับผู้บริจาคเงินสมทบทุนสร้างอุโบสถจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนต่อจากนั้นเสด็จไปเปิดพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดและเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารอรับเสด็จจำนวนมากโดยในจำนวนราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จครั้งนี้มีนายใบแก้วตาหรือนายใบหรือนายวันสะอาดดีหรือเสือใบอดีตจอมโจรชื่อกระชอนแห่งเมืองสุพรรณเข้าเฝ้ารับเสด็จด้วยโดยมีนายจรินทร์ กาญจโนมัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีถวายรายงานต่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารว่า เสือใบรอดพ้นจากการประหารชีวิตเนื่องจากคำพิพากษาของศาลและได้รับการอภัยโทษเนื่องจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมีพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จากการประหารชีวิตให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตและได้รับการอภัยโทษตลอดมาจนได้รับการปล่อยตัว นายใบหรือเสือใบสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่รอดพ้นจากการประหารชีวิตจึงขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วยการเดินทางมาจากฟาร์มกุ้งที่หมู่เจ็ดตำบลไผ่กองดินอำเภอบางปะมา หลังจากนายจรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีถวายรายงานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชได้ทรงตรัสกับนายใบหรือเสือใบว่าขอให้ประพฤติตนให้ดีๆนายใบหรือเสือใบถวายกราบบังคมทูลว่ามีอาชีพเป็นหลักแหล่งแล้วพร้อมกันนั้นเสือใบก็ได้ถวายพระกริ่งแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจากนั้นจึงได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรแล้วเสด็จกลับเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันเดียวกันต่อมานายใบหรือเสือใบได้เผยกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นล้นพ้นที่มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จและพระกริ่งที่ถวายนั้นก็คือพระที่ตนใช้ติดตัวมาตลอดตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นขุนโจรชื่อดังนั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel